แตกสองตัวข้างบน
เราแตกตัวหนึ่ง
มีตัวหนึ่งอยู่นี่อยู่นี่ล่าสุดอยู่นี่
One less enemy.
Aptitude. I killed that hooligan.
This fight isn't over.
ลองการเด้นเนี่ย ลองหนึ่ง
Found by my hand.
เขาเลือด
Allowing them.
น็อกน็อก สองน็อกสองหมดหมด
Enemy at that location.
เดี๋ยวตรงนี้ตีหนึ่ง
We routed that squad. Arcstar out. I have sharpened my skills.
มันเสร็จนะ
Enemy shield cracked.
มันเสร็จมันเสร็จตีนะ
อะไรวะแอดอะ
One less enemy.
Impressive. And I'm not easily impressed.
นี่นี่นี่วิ่งอยู่ข้างหน้าวิ่งอยู่ข้างหน้า
Not so fast.
ไปเก็บไอ้ดอกไปเลย
Time to bind you.
เอาเร็วเลยเอาให้ตาย
Driving position.
เฮ้ยเกาะม่วง
มันเพิ่งเก็บไอ้ดอกไป มันตามดาบนะ
These ties bind. Tearing away.
ออกออกซ้าย
Enemy shield.
เหลือหนึ่ง
Reload.
เยี่ยมมาก
We routed that squad.
อ้าวแล้วกล่องมึงอะ
Hardly a challenge.
ถ้ากลับลงไปข้างล่างไอ้สัส
ออกจมแน่เลย
โอ้จบแล้วไปกด tower ต่อได้ครับอ้อมฝั่งนี้
Shields are depleted. Moving that way. Optics here.
เหมือนจะไล่มาทางเราด้วยนะ
Close range.
Jump drive in position.
ทันอยู่ทันอยู่คุณมามากำลังยิงกันเลย
They will be. I them. Shield cracked.
Enemy here.
A snare's binding me.
ปั๊มให้หน่อยได้ปะ
One less enemy.
ปั๊มมาปั๊มเลือดไปหนึ่ง
Repairing damages.
Downed another enemy.
ขอปั๊มแป๊บ
Target there. Not so fast. Time to bind you. Opening fire.
เจ็บหนึ่ง
I've elevated my skills.
หลังหลังหินนี้ เจ็บหนึ่ง
Enemy there. Reloading.
ยิงข้างบนให้เจ็บอ่ะ
สองสอง
จะดัน
Firing a smart bullet. Smart bullets landed.
เขาเลือดจะน็อกเหลือหนึ่ง
Enemy shield cracked.
เจ็บเจ็บเจ็บผมดันนะ
เหลือหนึ่งตัวหนึ่งข้างบน
Reloading.
Searching.
จากชั้นบนสุดยังไม่เจ็บนะ
Smart bullet away.
ดันเลยดันเลย
Reloading.
ไปเลย
มีคนชุบอีกแล้วน็อกน็อก
With no one. Fire.
Enemy
เดี๋ยว มีคนชุบข้างหลัง
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
มีคนชุบอีกไปต่อได้
โอ้โห
Took care of that one.
เดี๋ยวนะคุณ
Half the squads are gone.
ขอเพจก่อนก่อน ให้เพจก่อนไปหมดเนี่ย
ฟังเนี่ยชุบ
Enemy far off.
มาแล้วมาแล้ว
A second squad.
เอ้ยคนหนึ่งนะ
เฮ้ยเชี่ยระเบิดโอ้โหโดดลงมาโดนระเบิดเต็มเต็ม
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
แป๊บผมดู
โดดลงมาเจอระเบิดเต็มหน้าเลยคุณ
เดี๋ยวค้ำให้เดี๋ยวค้ำให้
We're inside the next ring.
เฮ้ยตัวปลอม
I cracked
เอาแต่
น็อกหนึ่ง เจออีกหนึ่งชุบเลยชุบเลยชุบก่อน
Anyway. Enemy shield cracked.
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะโอเคมีอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้
มันจะตายหมดแล้ว น็อกสองแล้วชุบชุบยัง
Another taken down.
เนี่ยมันอยู่ข้างๆ
Time to bind you.
นะก็ยิงซ้ำให้หน่อย
Fire. Fire. The snare is binding me.
นัดเดียวตาย
I shattered an enemy's shield.
หมดหมด
Reloading.
มา
นี่ยิงกันอยู่
ออกกระโหลกก็มี
Jump drive set.
มันจะยิงได้ปะ
มีมีมีหลบยิงกันนะแล้วก็หลบมานี่
มามามา
หลบลงมานี่
เราโดนเอาโดนลง
หลบมาสอง
รออยู่
Using jump drive.
ไปนู่นแล้วนี่
Enemy far off.
เฮ้ยใครปาดอ่ะมันปาดมาหาเรานะ
แน่เนี่ย ก่อฟ้าก่อฟ้าแตก
Under fire.
เหลือหนึ่งน็อกน็ อกน็อก
Enemy shield cracked.
ลอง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 
Recharge.
เข้าได้เข้านะคุณเข้าได้เข้านะฮะ
ทำมาทำมา
เข้าดีกว่าเข้าดีกว่าเพราะว่าข้างในมีมีคนชุบมัน โดนเพราะว่าเนี่ยไอ้เหี้ย
Watch out. I've been snared.
Replenishing my shield.
อืมไปก่อนไปก่อนคุณไปก่อน
The ring is...
ข้างหน้ามาละ
Eliminate the enemy. Adjust your strategy.
น็อกหนึ่ง คุณมาช่วยผมหน่อย
I shattered an enemy's shield.
เราไม่ไปกันเราไม่ไป
Recharging my shield.
One less enemy.
เอาไปละตามไม่ทันนะ
The ring's near.
อืม
Even this motley.
Going there.
ขึ้นก่อนผมซ้ำได้ไปหนึ่ง
Activating jump drive.
Recharging shields.
โอเคแต่จะเช็คเช็คเช็คบ้างก็ได้ผมยังเช็คไม่หมด
We'll be well positioned here.
ไม่รู้มีคนหรือเปล่า
Jump drive out.
ตรงนี้มา
Enemy far. Don't let them slip away.
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเห็นปะ
นี่นี่ ก่อขาวก่อขาว
These ties bind.
เฮ้ยยิงไม่โดน
จะน็อกจะน็อก หนึ่ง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 โอเค
เดี๋ยวผมไปซ้ำให้ผมไปซ้ำให้พวกคุณอยู่ข้างบน อะ
Cut down an enemy.
จะวับ
มันวาร์ปกลับไปแล้ว
เหมือนจะดึงครับ
เอ้ยวับใกล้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 
Eliminate the enemy.
นี่นี่นี่อยู่ฝั่งนี้
เอาเลยเอาเลยเอาเอาให้หมดก่อน
นี่นี่นี่
Let's put you in a pitiful, allowing themselves to be caught.
วับมาคนเดียว เอาเพื่อนมึง อะ
Some of us aren't in the ring.
เพื่อนไปไหน
Grab what you can and move.
กลับโพได้มีคนชุบ ข้างหลังเห็นปะ
One less enemy.
ตรงโพเรา
เห็นเห็นเห็น
Enemy in the distance.
เอาโฟเราก่อนดีกว่า
ไปไป น่าจะเป็นตี้มันแหละ
เนี่ยยิงไปยังไงให้เกาะขาวไว้ที่ไหน
These bonds aren't easily broken.
<laughs> ท้ายวงแล้วนะ
น่าจะวิ่ง วิ่งชุบอย่างเดียวหรือเปล่า เฮ้ยเราขยับมาก็ได้มันไม่วงอ่ะ
น่าจะต้องโผล่ผมคิดว่า
These ties.
หมายถึงว่ามันน่าจะโผล่
อะไรวะ
Re- targeting that spot.
นี่เราเรา เล่นบ้านนี้ก็ได้
Caught like a rat in a trap.
ก่อแตกกัน
เออพวก
I cracked an enemy shield.
แต่ผมเอาโพไว้ก่อนแล้วกันนะ
Recharging shield.
เออตามไป
Reloading.
อ่าแบตในบ้านดับ
นี่
Target close.
สามตัว
ผมผมไม่อยากให้ใครเข้ามาในบ้านเราเลยวะ
เดี๋ยวผมขอไปกดข้างเลย
Second squad.
กดไม่แน่นเลย
เอาหนึ่งเอาหนึ่งคุณช่วยด้วย มีคนมามีคนมาคนนี้น็อกหนึ่งแล้ว
The enemy is moving in.
น่าจะกำลังชุบกันอยู่
Time to bind you.
ได้ปะ
ผมทำไมนี่เห็นเน็กซัส
กลับเนซับไปละ
ไม่ไม่เน็กซัสมันก็อยู่ข้างล่างแต่ผมไม่รู้ตัวมันอยู่ไหน
อ๋อไอ้ที่หาย
ไม่ไม่หายอยู่ครับผม
มีคนครับ
Enemy far. Don't let them slip away.
จริง
ข้างบนข้างบนที่หนึ่ง
ข้างล่างมีข้างล่างมี
Enemy far off. Found. I'm under fire.
มันชุบละมันชุบละ
Pitiful, allowing themselves to be caught.
มีคนค้าตรง นี้
Enemy at that location.
ไม่ของขวา
I shattered an enemy's shield.
ไม่เดินเหรอ
เดี๋ยวผมตาย
โอ้ยข้างบน
เฮ้ย อ่าแล้ว
Activating jump drive.
มันคลานเข้ามาข้างในอ่ะไม่เป็นไร
มันยัดละ
เขาเรียกเขาเรียกข้างบนเขาเรียก
Allowing themselves to be caught.
มันบอกอยู่ข้างล่างครับผม
โอ้โหโดนอีกทางยิง
ไอ้เหี้ย
Releasing an arc star.
แย่ว่ะ
แล้วก็นี่ไงมันอยู่นี่นี่ระวังนะคุณนัน
ตัวน็อกกันนะ
ไม่ไม่ใครไม่รู้ผมเห็นมันเปิดตีอยู่
โอ้สองตัว
Squad on us. Caught like a rat in a trap.
มันมาศพ ผม
Cut down an enemy.
สามตัวครบเลย
อ่ะให้มันยิงกันให้มันยิงกัน
Recharging.
ข้ามมาเรื่อยๆได้ปะหรือว่าไม่ได้
ผมพยายามอยู่ ทำเรื่อยๆอยู่
เพื่อนคานได้
แต่ว่าผมก็อันนี้ ก็
We aren't all in the ring.
มืดไวอยู่นะ
Do not allow that to compromise us.
เฮ้ยมันจะชุบมัน มันยัดกันแล้วมันยัดกันแล้วมันยัดกันแล้ว
เอามันชุบกันมันไปโดดยัดกันคุณนั่นมันโดดไปใส่กันปาดใส่กันแล้ว
Tearing away.
มามามา อยู่ไหนวะ
นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
เมื่อกี้เลย
มามามา
ทันไหม
ทันอยู่ทันอยู่
ทัน ก็แตกเลยทัน
เฮ้ย อ๋อเหี้ยแล้วมันกดไม่ติด
Fight isn't over.
โอ้ยเหี้ยศูนย์วิ
มันจะขึ้นไปไง
นั่นดิ นี่ก็ปีนขึ้นเฉยๆเลยล่ะดื้อๆเลย
งั้นผมต้องปั๊มให้เต็มอ่ะไม่งั้นผมล้างแอนอ่ะ
เออ เดี๋ยวดูฮะ
ใส่กันอยู่อ่ะคุณเนี่ยเนี่ยข้างบนเนี่ย แต่อย่าเพิ่งเปิดนะ
I'm under fire.
เอ้าเรียบร้อย
Shooting.
ไม่ทัน
นี่ไงพอคุณเปิดปุ๊บหลังผมแอนเลยทีนี้
I'm down.
Enemy shield cracked.
อ่ะผมรออยู่ตรงนี้แหละ
These times bind.
อืมอันนี้ไปเลย
ป่าละข้าง
Taking fire.
มันปาดไปใส่กันหรือเปล่า
I've been snared.
ไม่
ติดอะไร
Shields are depleted.
อ๋อตีสุดท้ายแล้วเหลือแค่คุณกับมัน
Recharging. Repairing damages. Not so fast. Time to bind you.
อ๋อแล้วไม่งั้นผมล้างแอนแล้วคุณเปิดมัน
อ่า
ได้
มาละ
โอ้ยไม่เพื่อนมันรอดไปได้เพื่อนมันไปทางไอ้นี่ไอ้นี่ก่อแตก
กำลังเติมกำลังไปเติม
ข้างบน ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
ข้างบนหรือข้างล่างครับ
ข้างบนข้างบนบนสุดเลย
ข้างบนตรงนี้
ข้างล่างมีตัวโดดขึ้นไปแล้ว
ได้หนึ่งได้หนึ่ง
แอดอะออกมาลิสเหรอ
เฮ้ยเอ้านั่งอยู่ไหนอะ โอ้โหอัน เอ้าอยู่ตรงไหนวะ
โอ้ แอดเหลือแอดไกอีกตัวอีกตัวใหม่
Forty-five. Enemy shield cracked.
ด้านหลัง นิดเดียว
Cut down an enemy.
โอ้ เอ้ยโดนเจ โดนปลายตูด
ตอนนี้ก็บวกอีกสักสักสองร้อยยังดีวะ มีคน
Target spotted far off.
สองร้อยนี่ถือว่าใจต่อ
ฟ้าฟ้า
Pitiful, allowing themselves to be caught.
มัน
ไป
ไปเอาตรง mark เหลืองก่อนครับตรงนี้
Going there.
โอเค
โอ้ยเหี้ยใครวะเนี่ ย
Eliminate the enemy.
กี่ตัว เต็มเลยผมว่า
พยายามที่จะหนีอยู่
ล็อกให้อยู่ผมล็อกให้อยู่
เดี๋ยวจะไปยิงตรงนี้มันอันนี้อยู่
สองที่สองสองฝั่งอย่าเพิ่งเล่นครับ
อ๋ออ๋ออ๋อตรงนี้ก็ยิงนี่หว่า
ในในนี้
ไม่งั้นก็เล่นอะไรก็ยิง
โอ้โหแย่แล้วตาย
Caught like a rat in a trap.
ชิดเหรอ
ชิดเลยชิดเลย แนบผมเลย
มัน warp กลับ warp กลับรอดรอดรอดมัน
Repairing damages.
warp กลับ
มัน warp กลับมัน warp กลับ
mark ไปทางไหนอะ mark หน่อย
มัน warp เข้าเข้าข้างบน
เฮ้ยนะ ชิดเลยอะ
Not so fast. Time to bind you.
คิริน ถ่ายมาคิริน
ปั๊ม
อ๋อมันชิดขวาโอเค
คุณโดดมาทางผมได้ป่ะเดี๋ยวผมขึ้นเทปโพข้างบน
Targeting that spot.
เฮ้ยร้อยหกผมยิงไปร้อยหก
โดดโดดอ่ารอดไหม
ผมไม่รอดว่ะ
เอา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 มาดิมาดิ
Let's put you in a bind.
ที่ใหม่มา
Target there.
ไอ้พวกนี้โดนเข้าหลัง
I have caught one.
เจ็บเจ็บเลย
Shot connected. Enemy shield cracked.
เข้าเลือดตัวนึง
Reloading.
ล็อก
เฮ้ยข้างบน
อ่าหน้ามีหน้ามีคิริน
ร้อยร้อย
อ่า
น็อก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 ทำทำทำ
คุณหลังกำลังมาหลังอีกที่หนึ่ง
Enemy in the distance.
เดี๋ยวละ
Reloading.
ต่อฟ้าไอ้เหี้ยคุณมาหาผมไม่ได้นี่หว่า
อ่าถอยถอยมาถอยมานะ มันทุบแล้วมันทุบแล้ว
ระเบิดระเบิดระเบิด
Finding him.
ผมก็อยากจะ
Second squad.
ไปต่ออยู่
โดนเทคโปอีก
Just your salvation. Phase tear ready.
เหี้ยผมโดนแย่งโปอะ
Taking fire.
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ต้องเล่นแล้วมั้งกีริน
ใช่ แต่เมื่อแต่เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้เนี่ยแบบโอ้โหพีเคสองเม็ด
Shields are depleted. Recharging.
หมดแบตแล้ววะ
ล้มเลยอ่ะ อ่าผมเหลือก้อนเดียวเลย
ผมหมดนานแล้ว
ผมเมื่อกี้ พี เค สองเม็ดล้มหน้านั่งแบบโคตรนั่งเอาอะตีตาย
ไปหนึ่ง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 
Bind.
มายัดกันมายัดกันยิงฟรียิงฟรียิงฟรี
หลังเราเคลียร์แล้วใช่ไหมเนี่ย
ก่อนแตกก่อนแตกเลยนิดเดียว
โอ้โหไม่งเลยอย่างละเม็ด
อีกตีหนึ่งเข้าอีกตีหนึ่งเข้า
โอ้โห
ยัดได้เลยทั้ง
Evo Cash
เหลืออย่าง
สามตี
here.
ละเม็ดเลยอย่างละเม็ดเลย สองตัวสองตัว
Not so fast. Time to bind you.
มีคนมี คน
The enemy is moving in.
หน้าผม
นี่
I'm under fire.
ตอนนั้นเราใส่
Enemy shield cracked.
ตรงนี้มีนะ ข้างล่างข้างล่างเลยล่าง
หลังเข้าหลังเข้า
Enemy on me. Another squad. I'm down.
โอ้โหไอ้เหี้ยลากกลับไปได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่แบตแล้วอ่ะเอ้ยเก็บไปแล้วนี่หว่ามี
นี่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 
ไม่ได้เก็บ
มีอยู่มีอยู่
Shields are depleted. Recharging.
เพื่อนเราเก็บมาให้อยู่
อ้อมอ้อมฝั่งนี้อ้อมฝั่งนี้ เนี่ยอ้อมแล้วก็ขึ้นไปฝั่งไปอีกที
Move this way. Replicator incoming.
คนคนฝั่งนั้นมันโดนข้างบนยิงฟรีครับข้างบนมันยิงฟรี
Target spotted.
ปะใช่
Far.
อ้อมอ้อมอีกรอบหนึ่งได้อยู่นาที
ใช่ปะไปเถอะ อ้อมไปจะไปเจอไอแอดที่ยืนอยู่ตรงนั้นชัวร์เลย
นี่ไงมีคนด้วย
Enemy far off.
น้องหนึ่งน้องหนึ่งคุณ
Caught with no way out.
ดันดีหน้าได้ปะผมได้หนึ่งละ
Target here.
ปั๊มนะผมปั๊มผมปั๊ม
ไปเลยไปเลย ไปไปไป ไปเลยไปเลยอะไรอะไร
Well, I just
น้องสองน้อง สอง
they will become. I shot an enemy.
ร้อยแปดร้อยแปดน็อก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 
อันนี้ตรงนี้อันนี้อันนี้อันนี้
Getting shot at.
ขอปั๊มนะขอปั๊มนะ
ปั๊มเลยปั๊มเลย
โอเคโอเคโอเคมันยัดนะมันยัดมันยัด
มีคนมีคน
ไม่มีเลือดใหญ่หรอลืมเก็บ
นี่นี่ก็
Under fire.
ไอ้ยผมผมปั๊มนะ
ปั๊ม
ไม่ได้เลย
ผมปั๊มผมปั๊มทำไม่ได้ทำไม่ได้
ย้อยผมย้อยผมย้อย
Caught.
โดนระเบิดโดนระเบิด
เดี๋ยวผมกลับไปก่อน ไปกดฮะ
ผมปั๊มผมปั๊มผมปั๊ม
มันมันยิงกันมันยิงใครวะ
ผมยิงผมมายิงผมมายิงผมผมค้ำไม่อยู่ผมค้ำไม่อยู่
เจอผมอยู่เจอผมอยู่เจอผม
แล้วเขามาทำอะไรข้างนอกวะไอ้เหี้ยมันไม่เข้า
เอ้ยมาเดินมาเดินลงไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมคานขึ้นไปเดี๋ยวผมขึ้นไป
Healing. We have, let's regroup here.
ยังไงตอนนี้ ต้องหนักมาแล้วแหละ
กลับทางเดิมก็ได้คุณมันเข้าไม่ได้แล้วฝั่งเนี้ยมันไม่ให้เข้าอ่ะ กลับทางเดิมดีกว่า
กดได้ของว่ะคุณ
ผมผมผมแบตแบ่งมามามาแบตแบตแบต
เดี๋ยวโอ้อันนี้เป็นมือรูทแห่ง
ใช่ใช่ใช่ auto loot ไงผมว่า
You're outside the ring. Get going.
ไม่รู้จะยากว่ะ
<laughs>
These ties bind.
มีคนหิวของเหมือนกัน
เอา
ซิปขึ้นตรงนี้
Enemy far off.
นี่นี่นี่อยู่อยู่
Got a buster there.
วงนะวงนะ
These ties bind.
ไปกลับกลับ กลับจะสแนดักกันสักที
ต้องผมฟรี ของผม เล่นได้ผมเล่นได้
ไอ้ข้างบนมันวงมันในนี้ละ
Enemy far off.
มันออกมาแล้วมันออกมาแล้วข้างบน
เออ
เอามาแล้ว
วงมันบีบมาละ
เฮ้ยผมใช้ระเบิดเกลี้ยงเลยเมื่อกี้
เล่นได้เลยตรงเราโคตรดี
เนี่ยอยู่เนี่ย
เอาหินนี้ได้ไหมคนหนึ่ง
That location interests me.
ได้นะได้มันฟันแล้วมันฟัน
ข้างล่าง
Enemy in the distance.
มันฟันไปนี่มันฟันไปนี่
มันฟันขึ้นมาแล้วมันฟันขึ้นมา
โอเคโอเคโอเค
อุ้ยโอ้โหดูจำแพทอีกปักห่ำเอ้ย
ข้างหน้ามีข้างหน้ามี
โอ้ยตันดีเลย
Let's Enemy shield cracked.
น็อก
These bonds aren't easily broken.
หนึ่งหนึ่ง
เอาเลยปะ
อยู่นี่ข้างล่างข้างล่าง
Pitiful,
ผมได้น็อกหนึ่ง
allowing themselves to be caught.
เอาเลยก็ได้คุณเอาเลยก็ได้
ฝ่ายยิงนะ
มันน็อกไปสามตัวแล้ว
Tear through.
ตรงเนี้ย
ข้างในคนขาด
หัว
Under fire.
เดี๋ยว
เดี๋ยวนึงอีกนึง
ตาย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 
นั่นแหละ
น็อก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 
เพื่อนหมด น็อก
I
เพื่อนเพื่อน
shield. Cut down an enemy. These ties bind.
ที่ใหม่ที่ใหม่รับที่ใหม่ ขึ้นกันเลยขึ้นข้างบนนะ ที่สุดท้าย
ที่ท้ายที่ท้ายที่ท้าย
จี เซเว่น เคาะมา
ก็จะแตกก็จะแตกกว่าเฟรรี่
โอ้โหขึ้นโคตรยากกว่าคุณ
พันหนึ่งพันหนึ่งน็อก
Enemy shield cracked.
ไป
Let's push call. I'm under fire.
จอดจอดจอด
เจ็บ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 วอลเคอรี่เจ็บมากเลย
เฮ้ยมันวับมันวับกลับมันวับกลับ
ไปปะ
Shields are
เข้าเลยเข้าเลยเข้า
ไป
depleted.
เลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ไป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 
Recharging.
เจ็บมาก
อันนี้อันนี้ไปก่อนอันนี้
Relay. Let's follow their path.
ไปหนึ่งผมอันตีได้ไม่มาเอาว่ะ
เออ โคตรเอา
สี่ร้อย
เราได้กันคนเท่าไหร่อ่ะ
ผมได้สิบสาม
คน